เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยๆถูกๆคันนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองไปขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบายเป็นตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อป ปีศูนย์หกครับ FORD โฟกัส เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นห้าประตูครับเปิดท้ายใส่ของได้เยอะ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุ้มๆมีเล่มนะครับมีเล่ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย นะครับมีเล่มนะครับ เล่ม พร้อมเลย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวเองคันนี้มีตำหนิก็คือมีเล่มแต่ว่าเจ้าของเสียชีวิตนะครับโอนไม่ได้นะครับเจ้าของเสียชีวิตโอนไม่ได้ อันที่จริงก็โอนได้ครับแต่จะยุ่งยากหน่อยก็ ต้องไปให้ทายาททำรับมรดกแล้วก็โอนนะครับ แต่ว่าเน้น ว่ามีเล่มโอนไม่ได้แล้วกันนะครับท่านใดก็จะเอาไปทำอะไร ไปใช้งานไปปั้นยังไงก็ไปดูกันได้ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ พิกัดดูรถอยู่ชลบุรีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ตัวรถยังสวยครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆครบๆสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ